สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้นะคะเออยู่ที่เซนทรัลอุดรธานีเรายกกองทัพรถนำเข้าหรูบุกเซนทรัลอุดรธานีซึ่งเราจะอยู่ที่นี่กันนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 11 มกราคมนะคะปี 67 นี้นะคะก็คือวันนี้นั่นแหละค่ะทุกท่านสามารถมาชมกันได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับโพสต์นี้นะคะใครนะคะที่อยากได้เงินนะวันนี้นะคะ มีเกมมานะคะมาเล่นกันนะคะมาลุ้นรางวัลกันนะคะเงินสดนะคะมูลค่ารวม 10,000 บาทนะคะจะแยกซอยเป็นของรางวัลหลากหลายแล้วก็มีของรางวัลเหล่านี้นะคะจะมีกฎและกติกาแน่นอนที่สุดว่าต้องกดไลค์กดแชร์และก็ตอบคำถามนะคะส่วนกติกาเดี๋ยวรอฟังกันค่ะว่า จะมีอะไรบ้างใครอยากได้อ่ะนี่แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่าของรางวัลเนี่ยซอยเป็นอะไรบ้างนะคะมีเงินสดมูลค่า 5,000 บาทนะคะ1รางวัล 2,000 บาท 1 รางวัลและ 1,000 บาท 3 รางวัลนะคะพร้อมด้วยโมเดลรถนะคะเป็น 1/18 นะคะงานแท้เลยคือเป็นตัว Ferrari นะคะแล้วก็จะมีโมเดลค่ะเอาผาดนะคะ มีหลายรางวัลด้วยแล้วก็นี่ค่ะมาเลยค่ะในแบบค่ะ แจ็คเก็ต AEY สีเหลืองนะคะหมุนค่ะนะคะนี่เลยนี่เลยและนั่นค่ะร่มนะคะ AEY นะคะพร้อมด้วยพวงกุญแจแล้วก็แก้วเนาะแล้วก็ซอสกะเพรานะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะว่ากติกาคืออะไรก่อนที่จะบอกกันยังไงซะใครไม่เล่นเกมรบกวนแล้วกันนะคะโพสต์นี้นะคะเอกก็ขอให้ช่วยแชร์กันนิดนึงนะคะเพื่อให้เข้าถึงนะคะพี่น้องชาวอุดรธานี และลูกค้าจังหวัดใกล้เคียงว่าวันนี้ AEY Auto Import ของเรามาเปิดบูธกันที่นี่แล้วนะคะมาชมกันและจับจองกันได้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยเอาละค่ะเดี๋ยวพอดีห้างปิดแล้ววันนี้คือลูกค้าก็ขอบคุณจริงๆนะว่ามากันต่อเนื่องตลอดเลยนะคะเอกก็เลยยังไม่มีเวลาไลฟ์แล้วก็วันนี้เพิ่งไปไหว้ คำชะโนดมานะคะก็เลยเวลาไม่ค่อยมีแล้วมาไลฟ์เอาตอนนี้ก็คือห้างปิดเพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าเราเยอะนะคะพาชมกันคร่าวๆกระชับนะคะและเดี๋ยวจะมาบอกกติกาการเล่นเกมนะคะเมื่อวานพาชมกันไปแล้วนะคะว่ามีรถอะไรมาบ้างนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้มาบอกกันอีกครั้งหนึ่งนะไฟเริ่มปิดแล้ว <laughs> Corvette Stingray C8 Convertible นะคะ Flying Spur ค่ะ และแน่นอนว่าหลายคนนะคะก็คงยังไม่เคยเห็น Alphard New Alphard กับ New Vellfire 40 นะคะก็มาที่เราเลยนะคะท่านสามารถมาเห็นมาชมได้ก่อนใครนะคะก็ เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะนี่คือ Vellfire Turbo นะคะนี่เลยนี่เลยและคันนี้นะคะก็จะเป็น Alphard นะคะ 40 และในงานนะคะเรายังมีน้ำซอสกะเพราน้ำซอสคุณเอ๋ครัวคุณเอ๋นะคะมา เสิร์ฟให้ท่านชมก็หลายคนก็คงจะได้ยินกันนะคะว่ามันอร่อยสมคำล่ำลือวันนี้ยกมาเสิร์ฟกันแล้วนะคะถึงอุดรธานี อร่อยสมคำล่ำลือนะคะบอกก่อนค่ะว่า เขาเรียกว่า หลายคนที่มาชิมกันก็บอกกันมาแล้วนะ มีเวลมีเอาผาด40มาด้วยค่ะ นี่เลยนะแล้วข้อสำคัญนะคะเรามีรถพร้อมรับได้ทันทีและถามหลายคนบอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่มีตัว Alphard SC มาเมื่อวานไลฟ์แล้วบอกไปแล้วนะคะแต่หลายคนบางคนอาจจะยังไม่ได้ดู Alphard SC ที่ไม่ได้เอามาเหตุผลหลักๆเลยนะคะก็คือ รถมันใกล้จะหมดแล้วในสต็อกเราเหลืออยู่เพียงแค่6คันแล้วนะคะก็ถ้าหมดแล้วก็คงต้องหาประมูลใหม่แต่ตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้นะเพราะว่ามันในที่ประมูลมันไม่มีแล้วนะคะใครสนใจนะคะถ้าตัว SC ทักมาค่ะยังมีรถพร้อมส่งมอบอีกไม่กี่คันและคันนี้นะคะเจ้าราชาแห่งทะเลทราย Land Cruiser VX 300 ค่ะมาเสิร์ฟกันแล้วนะคะทุกท่านมาค่ะทุกท่านนะคะพี่น้องชาวอุดรธานีวันนี้ของดีมาให้ท่านกันถึงที่แล้วค่ะเอาละค่ะใครอยากเล่นเกมตามมาชมกติกากันเลยนะเอาละค่ะก็มืดหน่อย เห็นไหมมืดเห็นไหมกล้องเห็นเนาะ นะคะมาลุ้นรางวัลกันนะคะก็คือกติกานะคะก็คือ อันนี้ก็คือเล่นเฉพาะในแอปFacebook นะ ก็คือ กดไลค์นะคะกดติดตามเพจ กดแชร์นะคะแล้วตอนที่กดแชร์นะคะตอบคำถามมานะคะเราจะตอบถามคำถามแค่ว่า AEY Auto Import เนี่ยตอนนี้ เราเป็นผู้จำหน่ายรถนำเข้าเราจัดจำหน่ายรถนำเข้านะคะวันนี้เรามาออกบูธที่ไหนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะค่ะแค่นี้เองนะคะแล้วคุณก็เอาไปแชร์เสร็จแล้วก็แคปนะคะส่งมาใต้โพสต์นี้เลยค่ะทุกท่านนะ อย่าลืมกดสาธารณะด้วยนะคะเพราะว่าแอดมินเราจะได้ตรวจสอบได้นะคะว่าคุณแชร์จริงไหมนะคะแล้วมาลุ้นรางวัลกันค่ะนะ เงินสดค่ะ นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะประกาศผลกันวันที่ 11 นะคะ ช่วงประมาณ 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเราจะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ มาจับฉลากมาลุ้นพร้อมกันกับวันที่ 11 นะคะ ทุกคนนะคะ อย่าลืมตอบคำถามนะคะ พิมพ์คำถามนะคะ แล้วก็แคปแล้วก็มาวางใต้โพสต์นะคะ ว่าคุณแชร์แล้วเนาะเดี๋ยว นะคะ แล้วอันนี้นะคะก็คือเงินสดนะคะรางวัลที่ 1 นะคะ 5,000 บาท เพราะห้างเขาจะปิดแล้วขอกระชับนิดนึงเนาะ1รางวัลนะคะ แล้วเงินสด 2,000 บาทนะคะ1รางวัล เงินสด 1,000 บาทนะคะ3รางวัล รอบนี้ไม่แจกทองเพราะว่าคิดว่ามันโอนง่ายกว่านะ แล้วก็จะมีโมเดลค่ะ โมเดลนะคะ Ferrari 1/18 นะคะ มูลค่า 4,900 นะคะ อันนี้เปิดได้ทุกด้านเลยนะคะเหมือนจะเหมือนจริงเลยนะคะ แล้วก็จะมีแจ็คเก็ต AEY นะคะ สีเหลืองนะคะ2รางวัลนะคะ มูลค่า 1,590 โมเดลเอาผาดค่ะ3รางวัล ใครอยากได้โมเดลเนี่ยมาซื้อได้นะคะที่อุดรธานีที่บูธนะคะ เรามีมาจำหน่ายด้วยนะคะ 490 บาทนะคะ มีจำนวนจำกัดนะ เปิดได้ทุกมุมเลยนะคะอันนี้นะคะโมเดลนะคะ นั่นเสื้อค่ะเข้ามาดูเลยนะคะ เสื้อตัวนี้2รางวัลนะคะ แล้วก็จะมีเป็นร่มค่ะ ร่ม2รางวัลนะคะ ร่ม AEY นะคะ แล้วก็จะมีซอสกะเพรานะคะ5ขวดนะคะ แล้วก็จะเป็นรางวัลปลอบใจนั่นก็คือพวงกุญแจ AEY นะคะ10 พวงค่ะมาลุ้นรางวัลกันนะคะ ทุกคนเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ขอโทษทีเพราะว่าห้างปิดแล้วเนาะวันนี้ยุ่งจริงนะคะ ก็วันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะเอก็หวังว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ พี่น้องชาวอุดรธานีก็คงจะมาจับจองรถนำเข้ากับเอกันนะคะ มาให้กำลังใจเอนะคะ ใครที่กำลังคิดจะซื้อรถอยู่ ไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงกรุงเทพมากันถึงที่นี่ได้เลยนะคะ มาจับจองดูสิว่าใครจะมาให้ยอดประเดิมยอดให้เอคนแรกกันนะ ลากันเท่านี้ก่อนนะคะ จริงๆ ห้างปิดแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ